สวัสดีครับ ผมกิตบุญยังครับ ชื่อเล่นชื่อปาแมน แข่งอยู่ในสังกัดทีม Idemitsu Racing Team Thailand ครับ จุดเริ่มต้นของผมนะครับ ก็เริ่มสตาร์ทมาจากแข่งโกคาร์ทเมื่อตอนอายุ แปด ขวบครับ แล้วขยับรุ่นมาเรื่อยๆ ไปแข่งต่างประเทศบ้าง ไปแข่งมาเลเซียบ่อยสุด แล้วก็มีสิงคโปร์ แล้วก็มีญี่ปุ่นครับ จนอายุ สิบห้า ครับ ผมก็ได้เริ่มขึ้นมาขยับแข่งขันในรุ่นรถใหญ่ในรุ่น Super Eco ตอนนั้นเริ่มใช้รถแข่ง Suzuki Swift ครับ แล้วก็แข่งในรายการ Thailand Super Series เลย ใช้เบอร์ เก้า เหมือนกันครับ จนอายุ สิบห้า ครับ ผมก็ได้เริ่มขยับขึ้นมาแข่งรถใหญ่ โดยแข่งในคลาส C ธรรมดา แล้วก็ขยับรุ่นมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ผมอยู่ C plus ครับผมก็จากวันนั้นนะครับที่ผมอายุ สิบห้า จนตอนนี้ผมอายุ สิบเจ็ด ผมก็ได้มีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการขับ แล้วก็ฝีมือแล้วก็สมาธิจากตอนเด็กนั้นทำให้ผมแกร่งขึ้นแล้วก็นิ่งขึ้นจากเมื่อก่อนเยอะเลยครับ ก็อิเดมิสึก็ได้สนับสนุนผมในเรื่องคือน้ำมันเครื่อง แล้วก็เรื่องของค่ายางแล้วก็ค่า service หรือว่าค่าสมัครต่างๆก็ตาม ทำให้ผมแบ่งเบาภาระในการแข่งครั้งนี้ไปได้เยอะครับ ก็ถ้าปีนี้นะครับผมจบอันดับดีไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สอง หรือ สาม ผมก็อาจจะขยับขึ้นไปแข่งในรุ่น Compact ที่ใหญ่ขึ้นครับ เพื่อที่จะอยากที่จะขับรถแรงขึ้น แล้วก็พัฒนาฝีมือขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ กิตบุญยังน้องปาแมน สังกัดทีม Idemitsu Racing Team Thailand เบอร์ เก้า รุ่น C plus นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออากิจจิตตานุวัฒน์นะครับ อายุ สิบสี่ ครับ ชื่อในการแข่งขันใช้ชื่ออากิจจิตตานุวัฒน์เหมือนกันเลยครับ อยู่สังกัดทีม วาย เค Motorsport Veterinary Boy by Sunoco ครับ ก็ผมเริ่มแข่งโกคาร์ทตั้งแต่อายุ เก้า ขวบนะครับ แล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนได้แชมป์ประจำปีของถ้วยพระราชทานรสิบตอนปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ได้แชมป์ล็อกขับ สอง สมัยครับ ก็ผมเริ่มจากการแข่งขับ race ตอนต้นปีก่อนครับ แล้วก็พอคุณพ่อเห็นว่ามีความสามารถที่โอเคอยู่ก็เลยไปลงในรายการ One Make Race ต่อครับ แล้วก็พอต่อจาก One Make Race ก็เลยมาลง TSS เลยครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในทีม วาย เค Motorsport Millionaire Boy by Sunoco นะครับ ความรู้สึกที่อยู่ในทีมนี้ก็รู้สึกดีมากครับ รถทุกอย่างดีหมด ทีม service ทุกอย่างดีหมด คอยช่วยเหลือผมตลอดเลยครับ แล้วก็ต้องขอบคุณอาโยด้วยนะครับ ที่ให้มาผมมาขับที่นี่ครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ว่ามีแบบคนที่แบบเก่งมากมาคอยช่วยเราสอนเราอย่างเงี้ยครับ จะได้พัฒนาตัวเองให้เก่งยิ่งขึ้นนะครับ ก็ส่วนตัวผมอะผมอยากแข่งในรุ่น จี ที สาม ครับ ก็ต้องค่อยๆไปเรื่อยๆครับ เพราะยังเหลือเวลาเยอะเลยครับ ก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ เออ สิบสี่ ในรายการ ที เอส เอส ครับ รุ่น Super Compact ครับ อยู่สังกัดทีม วาย เค Motorsport Millionaire Boy by Sunoco ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ธนาทิพย์ธนลาพนันท์นะครับผมก็สังกัดทีมวัฒนามอเตอร์สปอร์ตแข่งในรุ่น จี ที ซี หมายเลข ยี่สิบแปด ครับ ครับผมก็เริ่มต้นมาจากการแข่งเกมครับผมก็เริ่มแข่งประมาณปี สองพันสิบเก้า ครับผมก็แข่งเรื่อยๆมา แล้วก็ตอนปลายปี สองพันสิบเก้า ครับผมก็ได้แชมป์ เอฟ วัน นะครับชนะ สิบ สนามติด แล้วก็พอดีทางทีมช่างพินิกอะครับเขาไปแข่งด้วยแล้วเขาก็เห็นพอดีเขาก็เลยไปเล่าให้คุณอาเอ๋ฟังครับคุณอาเอ๋ก็เลยเรียกมาคุยก็เลยได้เข้าทีมวัฒนาครับผม ก็เมื่อปีที่แล้วก็มาขึ้นรถจริงครับ ก็ขับรถ เค ที เอ็ม X-Bow ครับในรุ่น จี ที ซี ครับผมผลงานปีที่แล้วก็ได้ที่สี่ครับคะแนนรวมสะสมได้ที่สี่ แล้วผมผมว่าเกมเหมือนสักประมาณเจ็ดสิบประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ไม่เหมือนก็คือมีเรื่องแรงจีกับการใช้พวงมาลัยนิดนิดหน่อยครับความรู้สึก grip รถก็ประสบการณ์จากเกมนะครับผมก็เอามาใช้กับรถจริงได้ครับไม่ว่าเป็นเรื่องลายความเสถียรหรือไม่ก็ตอน qualify เนี่ยที่เราจะต้องแบบเค้นรอบนี้ต้องมาแล้วเราต้อง best lap ก็ช่วยได้ครับ ก็วัฒนาก็สนับสนุนให้มาขับรถจริงครับแล้วก็ได้เราก็ได้ความรู้เรื่องแบบเอ่อ setting อย่างนี้ปรับตรงนี้ มันแก้เราได้อะไรอย่างไรอะไรไงพวกนี้ครับก็ที่สำคัญก็ขอบคุณคุณอาเอ๋มากๆครับที่ให้โอกาสเด็กเล่นเกมอย่างผมครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทีมวัฒนามอเตอร์สปอร์ตหมายเลข ยี่สิบแปด แข่งรุ่น จี ที ซี ครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอนันทรตั้งเรียนชัยครับ แข่งอยู่ในทีมวัฒนาครับ แข่งในรุ่น จี ที เอ็ม เบอร์ ยี่สิบเก้า ครับผม ก็ผมเริ่มมาจากโกคาร์ทแล้วจากปี สองพันสิบสอง สิบสาม ประมาณเนี้ยฮะ ขับมา แปดเก้า ปี เสร็จแล้วก็ โดดมาขับ ฟอร์มูล่าได้ไม่กี่สนามแล้วก็โควิดเข้ามา เสร็จแล้วก็โดดไป สองพันยี่สิบ เลยไปขับ One Make Race ภายในปีนั้นก็ขับทั้ง Eco ขับทั้งแจ๊สขับหมดเลยฮะแล้วก็ปี ยี่สิบเอ็ด ก็มาขับ Porsche จี ที สี่ ปีนั้นก็ได้แชมป์ไปครับ Porsche จี ที สี่ และปีนี้ก็ได้มาขับ จี ที เอ็ม ครับ ก็ อา เอ ก็ได้ชวนเข้ามาขับครับผม ก็ดีครับเพราะว่าก็เห็นเลยว่าแบบทีมใหญ่ๆเขาทำงานกันยังไง แล้วก็เขา support หมดทุกอย่างนะฮะ ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ เอิ่ม รถเบอร์ ยี่สิบเก้า ในรุ่น จี ที เอ็ม ครับผม ในทีมวัฒนามอเตอร์สปอร์ต
สวัสดีครับ ทัศนพลนิลภูศักดิ์นะครับ แข่งกับทีม เอ เอส Motorsport ครับ เข้ามาได้ยังไงก็เห็นคุณพ่อแข่งตั้งแต่เด็กๆครับ ก็เลย ขอเอ่อลองแข่งบ้างก็เริ่มจาก โกคาร์ทก่อนครับ ในเมืองไทยเอ่อชิงแชมป์ประเทศไทยครับ ในเอเชียก็จะมีอากอกมี เอ็กซ์ สามสิบ เอเชียครับ แล้วก็ ค่อยๆไปแข่งยุโรปมากขึ้นครับ จากโกคาร์ทก็ขยับเป็น เอฟ โฟร์ ครับ ปีที่แล้ว แล้วก็ตอนนี้มาแข่ง จี ที ในเมืองไทย เพราะว่าโรงเรียนปิดอยู่ ชอบความเร็วแล้วก็การแข่งขันตั้งแต่เด็กๆครับ อะดรีนาลินตอนแข่งมันก็ เลยชอบ จากโกคาร์ทไปรถใหญ่ก็ต้องปรับตัวเยอะพอสมควรครับ เพราะรถมันจะหนักกว่าเยอะเอ่อองศาเลี้ยวไม่เหมือนกัน ก็ต้องใช้ความปรับตัวเยอะหน่อยครับ เข้ามาในทีม เอ เอส ก็มีคนปรึกษาเยอะครับ ก็จะมีพวก engineer มี teammate เป็นพี่บูมก็ ให้ความแนะนำเยอะพอสมควรครับ คุณพ่อก็เอ่อมีความสำคัญเยอะครับ ตอนต้นเด็กๆเขาก็จะให้ความแนะนำเยอะทำให้เร็วขึ้นครับ เอ่อคนที่อยากเข้า ทางด้านมอเตอร์สปอร์ตก็แนะนำให้เข้า จากโกคาร์ทก่อนครับ เพราะว่าเป็นพื้นฐานของทุกอย่างครับ ฝากถึงคนที่ติดตามติดตามก็ เบอร์ สิบเจ็ด รุ่น จี ที เอ็ม เอ เอส Motorsport ครับ